คลิปนี้หมวยมาแนะนำวิธีประกอบเครื่องเดินวงรีค่ะ แกะกล่องออกมาเจอแผ่นโฟมอย่าเพิ่งทิ้งนะคะ แผ่นโฟมเอาไว้รองตอนประกอบเครื่องค่ะ ส่วนที่เราต้องประกอบมีแค่ สี่ ส่วนค่ะ มีแป้นเหยียบ จานรองฐานด้านหน้า แกนฐานด้านหลัง และตัวปรับความชัน สอง ชิ้น เขามีที่ใส่ขวดน้ำมาให้ไขควงประแจและน็อต นอกจากนี้ยังมีแผ่นสักหลาดสำรองและคู่มือมาให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปประกอบฐานหลังกันนะคะ เราใช้น็อตที่เป็นหัวหมวกนะคะ ใส่แหวนคั่นก่อนปิดหัวน็อต ขันให้แน่น แล้วใช้ประแจเบอร์ สิบสาม ขันอีกทีค่ะ หมุนเครื่องกลับมาด้านหน้า มาประกอบแป้นเหยียบกันค่ะ ใช้น็อตตัวสั้นพร้อมแหวนรอง เสียบไปในรูและขันให้แน่น ใช้ประแจหกเหลี่ยมช่วยขันให้แน่นอีกรอบค่ะ ทำอีกข้างเหมือนๆกันเลยค่ะ เสร็จแล้วเรามาประกอบตัวปรับความชันกันค่ะ เขามีน็อตตัวจิ๋วๆล็อกอยู่ ใช้ไขควงขันออกก่อน จากนั้นนำไปประกบที่แกนปรับความชัน ขันน็อตใส่ให้เรียบร้อย จากนั้นใช้น็อตแกนยาวคู่ที่ให้มารองแหวนด้านละข้างขันประกบให้แน่นด้วยประแจหกเหลี่ยม อีกด้านก็ทำเช่นเดียวกันนะคะ ความชันเขาปรับได้ สาม ระดับโดยมีหมายเลขบอก หนึ่ง สอง สาม ส่วนสุดท้ายเรามาประกอบฐานหน้ากันค่ะ ใส่น็อตและแหวนรองขันให้แน่น ส่วนที่ใส่ขวดน้ำจะติดก็ได้ไม่ติดก็ได้นะคะ และเขามีเทปสักหลาดสำรองมาให้ด้วยค่ะ การปรับแรงต้านหมุนตามเข็มนาฬิกาเป็นการเพิ่มแรงต้าน ถ้าหมุนทวนเข็มนาฬิกาจะเป็นการลดแรงต้านค่ะ ทีนี้จะออกกำลังกายไปดูโซเชียลไปก็ทำได้พร้อมๆกันเลยค่ะ สนใจเครื่องเดินวงรีแบบปรับความชันได้ตะกร้าเพื่อสั่งซื้อได้เลยค่ะ
กดที่